สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ พระติดเหมามานะครับ เหมามาเหมือนเดิมนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 ครับ หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรือจะโทรตรงได้เลยครับ 0981282749 นะครับ ก็วันนี้ก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีบางรายการที่ว่าจะแพงหน่อยนะครับ ก็ได้มาแพงนะครับ ก็เอามาแบ่งเพื่อนๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ครับพระสมเด็จนะครับ เลี่ยมเก่ามานะครับ เหมามานะครับ เหมาในบ้านมานะครับ เป็นพระสมเด็จ6ชั้นนะครับ เลี่ยมโบราณนะครับ สภาพใช้มานะครับ ดูนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ ไม่ชัด <coughs> นี่ครับ สภาพใช้นะครับ เห็นเม็ดเห็นก้อนมวลสารเลยนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ ก็องค์นี้แบ่งปันนะครับ 1,500 นะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นติดเหมามาครั้งก่อนนะครับ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ มีรอยยุบย่นนะครับ รอยปูไต่ด้านหลังนะครับ ซูมนะครับ เกศทะลุซุ้ม มีรอยยุบย่นนะครับ ซอกแขนลึกนะครับ เม็ดมวลสาร องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จองค์ที่3นะครับ มีเม็ดมวลสารก้อนใหญ่นะครับ อยู่ข้างศีรษะนะครับ ข้างเศียรนะครับ ด้านหลังก็มีมวลสารรอยปูไต่นะครับ พิมพ์คมชัดลึกนะครับ องค์นี้เกศไม่ทะลุซุ้มนะครับ องค์เมื่อกี้เกศทะลุซุ้มนะครับ ครับ มีแตกลายงาเก่านะครับนี่ครับ ก้อนเบลเลอร์เลยนะครับนี่ครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมผ่านไลน์ได้นะครับ หรือจะดูผ่าน YouTube แล้วก็โทรตรงได้นะครับเร็วกว่านะครับเร็วกว่าไลน์นะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น พระกิ่งนะครับพระกิ่งหลวงพ่อเงินนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินปี15นะครับ ปั๊มหลวงพ่อเงินปี15ดูซอกแขนนะครับ ร่องรอยการปั๊มนะครับหูนะครับ นี่ครับ ดูโค้ดนะครับ เลข1เป็นมาน้ำเลยนะครับ ก้นวงเดือนนะครับ สังกติชัดๆนะครับ กิ่งดังมากนะครับ องค์นี้คิด1,500พร้อมส่งนะครับ สวยนะครับพระสวย เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ ขึ้นเขียวแล้วนะครับ พระใส่กรอบมานะครับ มีขีดข้างหูนะครับ ร่องรอยการปั๊มนะครับ มีเสี้ยนอยู่ในโค้ดนะครับดูนะครับ สังกติชัดๆนะครับ1,500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ศุขครับ พิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุขข้างเลอะนะครับ ที่เขาเรียกว่าข้างเลอะคือด้านข้างตรงนี้จะเลอะๆนะครับ มีรอย ครีมจับด้านหลังนะครับนี่ครับ มีจานนะครับ องค์นี้แบ่งปันกันนะครับคิด800พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดนะครับ มีหลายพิมพ์นะพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับ อันนี้น่าจะเป็น พิมพ์ A นะครับปี05นะครับ จะมีรอยช่อด้านล่างนะครับ ตัดตะไบช่อนะครับแต่ว่า ปกติบางองค์จะแต่งตรงช่วงนี้นะครับ แต่งมาแล้วก็จะเห็นเป็นรอยตะไบนะครับไม่เห็นช่อ พิมพ์บัวชิดบัวมีขีดนะครับตรงนี้บัวจะมีขีด บัว ตรงนี้ครับ หลังรอไม่เต็มนะครับ องค์นี้คิด800พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น ปั๊มเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับตอกโค้ดนะครับ กล้องให้ดูนะครับ จีวรเป็นเส้นเลยครับ ครับ คมมาก ปั๊มมาคมมากนะครับ โค้ดนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับ องค์นี้คิด800พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปครับเป็นสายปิดตานะครับออกวัดสะพานสูงนะครับ ยุคหลังหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับก็ ถัดจากหลวงพ่อทองสุขมาผมจำไม่ได้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ แต่ว่าราคาเล่นหากันนะครับ ในพื้นที่เล่นพันกว่านะครับ องค์นี้ผมคิด700พร้อมส่งนะครับ เป็นเนื้อผงกุกลักครับ จะออกแก่น้ำมันหน่อยครับ มีรูเสียบนะครับ เป็น บล็อกนี้เคยได้ตามพื้นจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมได้มาแบบเนี้ย ได้มาหลายองค์แล้วนะก็ ปล่อยไปราคาองค์ละพันกว่าพันกว่านะครับวันนี้มาแบ่งปันนะครับ700พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น พระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อผงผสมว่านคุกลักผสมลักนะครับ จะมีเนื้อว่านอยู่ในเนื้อนะครับ ครับ องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตา ครับ พระปิดตายันยุ่งเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นหลวงพ่อทองนะครับ ลองกล้องแป๊บนึงครับ ยันที่น่องนะครับ ปิดตาองค์นี้คิด 1,500 นะครับ พร้อมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเชื่อมเงินนะครับมานะครับ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ สังเกตว่าจะเห็นรอย จะมีรอยเงินนะครับ รอยเงินมันเลอะลงมานะครับเวลาเชื่อม นี่ครับ ดูง่ายตรงที่ เชื่อมแล้ว เงินมันเลอะลงมานะครับเหมือนกับ ขั้นตอนการ จุ่มฟักนะครับเขาจะต้องใช้ฟักเป็นตัวประสานนะครับ ขอบกระบอกนะครับ องค์นี้คิด800พร้อมส่งนะครับ พระสภาพ สึกเยอะนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญยุคเก่าเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญยุคเก่านะครับดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแจ่มนะครับ หลวงพ่อแจ่มวัดโชค2465นะครับ สภาพใช้ศึกมานะครับ ยกขอบนะครับ ห่วงเชื่อมมานะครับ ตรงนี้ เชื่อมเงินมา ขอบนะครับนี้ องค์นี้คิด สภาพสวยกว่าเมื่อกี้หน่อยเอา900พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ กีบบัวหลวงปู่ทวด รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่น หนึ่ง ไม่เอกจะหายนะครับ รุ่นที่เขานิยมกันคือไม่เอกจะหาย ครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งนะครับ ราคาแบ่งปันกันนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีโค้ดตอกระหว่างขาตรงนี้นะครับ ครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ จะมีโค้ดตอกตรงนี้ครับ ตัดช่อนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ พิมพ์ทรงจะคล้ายๆทางวัดสุทัศน์นะครับเป็นทางเจ้าคุณประหยัดนะครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งนะครับ ก็ สนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับ รายการไหนนะครับ สามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 ครับ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ หรือจะโทรตรงได้นะครับ เร็วกว่าไลน์นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ นี่ก็ขอบคุณครับ